สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายโรงแรมสไตล์รีสอร์ทนะคะ ใกล้เมืองเชียงใหม่ ห่างสนามบินเชียงใหม่ 10 กิโลค่ะ ห่างจากวงแหวนรอบ 3 สะพานป่าแดด ท่าวังตาลประมาณ 500 เมตร ที่ตั้งโรงแรมนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลป่าแดด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่ 2 งาน 17 ตารางวา เป็นโรงแรมระดับ 3 ดาวนะคะ สไตล์ส่วนตัวค่ะ เงียบสงบ แต่ใกล้เมืองนะคะ ไปมาสะดวก ภายในบริเวณนะคะ จะมีอาคารหลองข้าวขนาดใหญ่หลังนี้เลยนะคะ 1 หลัง ด้านบนจะเป็นลานโล่งนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมอีกที เดินเข้ามาซ้ายมือตรงนี้จะเป็นอาคารห้องน้ำค่ะ อาคารนี้นะคะ ข้างบนสามารถจัดเป็นห้องอาหารหรือห้องประชุมสัมมนาได้ค่ะ ที่เห็นหน้าเกวียนเนี่ยนะคะ เป็นห้องออฟฟิศค่ะ ข้างล่างจะเป็นห้องเก็บของอาคารหลองข้าวขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ มุมข้างหน้านี้จะเป็นมุมรับแขกค่ะ ติดประตูทางเข้าเลย มีชานระเบียงนะคะ ในพื้นที่ต้นไม้ใหญ่เยอะค่ะ บรรยากาศเย็นร่มรื่นเงียบสงบ จะมีสระว่ายน้ำขนาดเล็ก 1 สระ นี้จะเป็นเชลฟ์เคาน์เตอร์นะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมข้างบนค่ะ นี่จะเป็นบริเวณรอบๆโรงแรมนะคะ ขอบเขตของเราก็คือกำแพงยาวตรงนี้เลย มุมนี้ก็ยังเหลือพื้นที่เยอะนะคะ สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มได้อีก ตัวอาคารที่เห็นเนี่ยนะคะ มีทั้งหมด 8 หลัง จะแบ่งเป็น2ไทป์นะคะ เป็นห้องสำหรับครอบครัว 5 หลัง แล้วก็ห้องเดี่ยว 3 หลังมามุมนี้จะมีน้ำตกแล้วก็บ่อน้ำค่ะ จะพาชม2ไทป์นะคะ ไทป์ห้องนี้จะเป็นห้องครอบครัว มีมุมรับแขก มีห้องน้ำด้านนอก1ห้อง แล้วก็มีห้องนอน2ห้องค่ะ หลังนี้จะเป็นห้องเดี่ยวนะคะ มีห้องนอน1ห้อง แต่ก็มีมุมรับแขกเหมือนกัน มุมรับแขก มุมห้องนั่งเล่น ห้องทำงานค่ะ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ในห้องนอนนี้มาดูอาคารออฟฟิศนะคะ เป็นคล้ายๆหลองข้าวเหมือนกันค่ะ ชั้นบนจะเป็นห้องออฟฟิศ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นห้องเก็บเสื้อผ้าห้องครัว ข้างบนมีชานระเบียงนะคะ ออฟฟิศจะอยู่ในห้องกระจก สำหรับใครที่สนใจนะคะ ที่ตรงนี้นี่นอกจากทำกิจการแล้วถ้าเราไม่ได้ฟิกตรงเรื่องการทำกำไรนะคะ สามารถทำเป็นบ้านพักส่วนตัวได้นะคะ ยังมีพื้นที่ที่จะสร้างอะไรอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ทำเลเหมาะนะคะ ราคาที่ตั้งนี่ถือว่าไม่แพงถ้าอยู่ทำเลประมาณนี้ลองเช็คได้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ